เอาละครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบระยะสั้นๆ 0 ถึง 50 กันนะครับ พร้อมครับ 1 2 3
อ๋อครับหลังติดเบาะแล้วครับ
โอเค ก็จะสตาร์ทช้านิดนึงนะครับ แต่พอได้รอบแล้วก็
ใช่ครับ
ขึ้นได้เต็มที่เลย สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เรามาตามหารถไฟฟ้าน้องใหม่ชื่อ Volt City EV ซึ่งมียอดจอง 1,000 คันภายใน 25 ชั่วโมง มาติดตามรับชมกันเลยครับ
สำหรับ Volt City EV ของเรานะคะ มีด้วยกันทั้งหมด 2 รุ่นนะคะ ก็เป็นรถนำเข้าจากประเทศจีนค่ะ เดี๋ยวเรามาเดินชมกันได้เลยนะคะ ที่เห็นนี้ก็คือ Volt City EV 42 นะคะค่ะ ก็กระจังหน้านะคะ มาแบบปิดทึบนะคะ พร้อมสัญลักษณ์ของ Volt ค่ะ เลนส์ไฟหน้าเป็นเลนส์ LED ค่ะ มาพร้อมกระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวนะคะ ไฟท้ายเป็น LED ค่ะ พร้อมกับไฟเบรกนะคะ มาพร้อมกับ ครีบปลาฉลาม เสาอากาศครีบปลาฉลามค่ะ และ ไฟเบรกล่างนะคะ พร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยหลังและมีกล้องมองหลังนะคะ สำหรับฝาท้ายนะคะ ของรุ่น 42 ของเรานะคะ มาดูพื้นที่เก็บสัมภาระท้ายรถนะคะ ก็จะมีพื้นที่เก็บสัมภาระที่กว้างขึ้นนะคะสำหรับพื้นที่นะคะสามารถใส่กระเป๋าเดินทางนะคะ 20 กิโลได้นะคะถึง 2 ใบนะคะ แล้วก็วางถุงก๊อฟได้ค่ะ ค่อนข้างอเนกประสงค์เนื่องจากพื้นที่เก็บของค่อนข้างกว้าง ค่ะสำหรับปลั๊กชาร์จนะคะที่แถมมากับตัวรถนะคะ เป็นปลั๊กชาร์จ Type 2 ค่ะ ถ้าต้องการเพิ่มพื้นที่ในการเก็บของนะคะ เราสามารถพับเบาะราบนอนนะคะ เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการวางของ แล้วก็ในส่วนของมิติด้านของความยาวอะค่ะ ให้เพิ่มขึ้นได้ สำหรับพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถเลือกโหมด ปรับโหมดนะคะ และ เพิ่มลดเสียงได้จากพวงมาลัยค่ะ พร้อมทั้งหน้าจอนะคะ ขนาด 7 นิ้ว สามารถเชื่อมต่อนะคะ โทรศัพท์ได้ในลักษณะของ Wireless Mirror นะคะ อยู่ที่โทรศัพท์ของเรารองรับหรือเปล่านะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ รถจะมีลำโพงนะคะ2ตัว 1 คู่ นะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธกับโทรศัพท์มือถือ เปิดเพลง รับโทรศัพท์ ระหว่างขับขี่ได้ ค่ะ ในส่วนของหน้าจอนะคะ หน้าจอของเรานะคะ จะสามารถแจ้งในส่วนของ กิโล และกำลังไฟนะคะ ที่เหลือในรถขณะการขับขี่นะคะ มาพร้อมกับปุ่มเกียร์ 3 ปุ่มนะคะ สะดวกในการใช้งานค่ะ สามารถเปลี่ยนเกียร์ได้ด้วยการกดปุ่มเท่านั้นนะคะ ในส่วนของพัดลมแอร์นะคะ จะสามารถปรับความแรงได้ทั้งหมด 4 ระดับค่ะ รถของเรามีฮีเตอร์ด้วยนะคะสำหรับทำความร้อนค่ะ ค่ะ มาดูกันในส่วนของห้องเครื่องนะคะ ค่ะสำหรับฝากระโปรงหน้านะคะ เมื่อเปิดออกมานะคะ ในห้องเครื่องของเรานะคะ ก็จะมีอันนี้ก็คือที่ปัดน้ำฝนนะคะ น้ำที่ปัดน้ำฝน แล้วก็อันนี้นะเป็นน้ำมันเบรกค่ะ แล้วก็แบตเตอรี่ค่ะ 12 โวลต์นะคะ
ครับที่เห็นนี้เป็น Volt EV 4 ประตูนะครับ ไฟฟ้า 100% ตัวนี้ระบบ ไฟหน้าเป็นระบบ LED กระจังหน้าเป็นระบบปิดทึบ
สัญลักษณ์
สัญลักษณ์โลโวลต์นะครับตัวนี้ ส่วนด้านข้างนะครับมาดูด้านข้างนะครับ ด้านข้างเป็นระบบไฟเลี้ยว LED ที่กระจกมองข้างนะครับ สำหรับล้อนะครับเป็นยางขอบ 13ตัวนี้เป็นใช้ฝาครอบนะครับกระทะล้อนะครับ วิธีการเปิดฝาท้ายนะครับตัวนี้ใช้รีโมทกดเปิดฝาท้ายได้เลยนะครับ เปิดออกมานะครับฝาท้าย เรามาดูภายในก่อนนะครับ ภายในก็เป็นระบบ เบาะตัวนี้สามารถพับได้นะครับ เพิ่มที่เก็บสัมภาระได้มากขึ้นนะครับตัวนี้นะครับ นี้
แล้วนี่เป็นที่ชาร์จนี่แถมให้กับรถเลยป่ะครับ
ส่วนที่ชาร์จนี้ แถมให้กับตัวรถเลยนะครับผมที่ชาร์จ สามารถชาร์จไฟบ้านได้เลยนะครับ นะครับไฟบ้านแบบนี้นะครับหัวชาร์จแบบ AC นะครับตัวนี้หัวชาร์จแบบ AC
ให้ทู
ใช้นะครับผม
โอเคครับ
สำหรับไฟท้ายนะครับเป็นไฟท้าย LED นะครับ แล้วก็ จะมี สัญญาณไฟถอยอยู่ด้านขวานะครับไฟถอยแล้วก็จะมีกล้องมองหลังนะครับเซ็นเซอร์ถอยหลังอยู่นี่นะครับนี่กล้องมองหลังนะครับ ส่วนเซ็นเซอร์ถอยหลัง ตัวนี้นะครับ โลโก้โวลต์ที่ชัดเจนนะครับสามารถมองเห็นได้ชัด เรามาดูด้านหลังนะครับส่วนด้านหลังจะเป็น เบาะ PU นะครับตัวนี้ส่วน ระดับ headroom นะครับ เหนือศีรษะประมาณ2กำมือนะครับตัวนี้ สูงมากนะครับนั่งได้สบายนะครับคนสูง175 180ก็นั่งได้นะครับ ส่วนด้านหน้า ตัวนี้ระยะห่างของ เข่านี่คือยังมีที่ว่างอีกเยอะนะครับสามารถพลิกตัวได้อะไรได้นะครับตัวนี้ เรามาดูด้านหน้าของตัวรถนะครับ มี เบาะเนี่ยนะครับสามารถปรับได้ ครับผมเอนนอนได้ โหนอนหลับนอนได้สบายแล้วครับ ข้างในนี่คือ เอนได้เยอะ ส่วน ภายในนะครับ ตัวนี้มาดูหน้าปัด ตัวนี้นะครับพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับมีแอร์แบ็กถุงลมนิรภัย1ลูกฝั่งคนขับแล้วก็พวงมาลัยสามารถปรับเปิดเสียงได้รับโทรศัพท์ได้นะครับด้านซ้าย ส่วนด้านขวาปรับเปลี่ยนเลื่อนเพลงเปลี่ยนโหมดวิทยุเปลี่ยนอะไรอย่างนี้ครับด้านขวา นะครับส่วนตัวก้านปัดน้ำฝนจะเป็นอยู่ด้านซ้ายนะครับตัวนี้ปัดน้ำฝน ไปปัดน้ำฝนก็เรามีอยู่ก้านเดียวนะครับปัดได้เต็มกระจกเลยนะครับ ส่วนด้านขวาเป็นเปิดไฟหน้าไฟหรี่นะครับไฟเลี้ยวนะครับตัวนี้ ถ้าเกิดจะสตาร์ทเครื่องหรือจะให้รถยนต์ทำงานนะครับต้องเปิดสวิตช์กุญแจนะครับ ตัวนี้ไม่มีเครื่องยนต์นะครับ <laughs> แล้วก็เปิดสวิตช์กุญแจ วิธีการเปิดก็แค่เปิดสวิตช์กุญแจหน้าจอจะโชว์มาสองข้างเลยนะครับ ฝั่งซ้ายจะเป็นเกี่ยวกับ หน้าจอเล่นวิทยุ auto link ลิงก์กับโทรศัพท์ได้บลูทูธได้นะครับ แล้วก็ส่วนด้านขวานะครับจะบอกระยะทางของการวิ่งกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็บอกอัตราสิ้นเปลืองการใช้พลังงานของแบตเตอรี่นะครับว่าหมดไปเท่าไหร่เหลือกี่กิโล ระยะค่าเฉลี่ยจะบอกอยู่นะครับที่ตัวนี้นะครับ ต่อมาเราจะมาดูในปุ่ม control ภายในรถนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้เป็นตัวกดตัว D นะครับใบหน้าตัว N ก็คือเกียร์ว่าง ส่วนตัว R นั่นคือถอยหลังนะครับ เวลาถอยหลังปุ๊บ หน้าจอนี้จะโชว์เฉพาะกล้องเรามีอยู่หน้ารถ ตอนนี้จะโชว์บอกตำแหน่ง จะมีเซ็นเซอร์แจ้งอีกทีหนึ่ง ส่วนด้านล่างนะครับ ตัวนี้คือปุ่มปิดแอร์นะครับ ตัวนี้ปิดแอร์ ตัวนี้เปิดพัดลม พัดลมก็เปิดได้ 4 ระดับนะครับ ความเร็วของพัดลม ส่วนตัวนี้คือAC นี่คือแอร์นะครับ ความเย็นของแอร์ นะครับ ส่วนตัวนี้คือ ไฟฉุกเฉินนะครับ ถ้าเกิดมีอะไรเปิดไฟฉุกเฉินได้นะครับ ส่วนตัวนี้ PTC นี่คือฮีตเตอร์นะครับ ระบบทำความร้อนของตัวรถยนต์ในพัดลม ในห้องโดยสารนะครับ ตัวนี้ ส่วนอีกตัวหนึ่งคือตัวนี้ไล่ฝ้านะครับ ตัวนี้อากาศหมุนวนภายในรถนะครับ ตัวนี้เวลาเราใช้แอร์ก็ต้องเปิดตัวนี้ด้วยนะครับ แอร์มันจะกลิ่นภายนอกจะไม่เข้ามานะครับ
เดี๋ยวเราจะทำการทดสอบ test drive กันนะครับ Volt City EV ครับเราจะค่อยๆเริ่มออกตัวก่อนนะครับ อยากสอบถามว่ารถคันนี้มีความกว้างความยาวความสูงเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ความกว้างอยู่ที่ 1,499 มิลลิเมตรนะครับ ส่วนความยาวอยู่ที่ 3,380 มิลลิเมตร ความสูงก็อยู่ที่ 1,610 มิลลิเมตรนะครับผม
เดี๋ยวผมจะลองเข้าสลาลมนะครับ
เข้าโค้งแรงๆได้เลยครับ ระบบเบรกจะมีระบบเบรก ABS นะครับ แล้วก็ถุงลมนิรภัย1ลูกนะครับ ตัวนี้แจ้งเตือน
รถคันนี้นี่ใช้เป็นดิสเบรกหรือว่าเป็นดรัมครับ
ดิสเบรกด้านหน้านะครับ ส่วนด้านหลังก็เป็นดรัมเบรกนะครับผม
เอาละครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบระยะสั้นๆ 0 ถึง 50 กันนะครับ พร้อมครับ 1 2 3
เรียบร้อยครับ
โอเค ก็จะสตาร์ทช้านิดนึงนะครับ แต่พอได้รอบแล้วก็
ใช่ครับ
ขึ้นได้เต็มที่เลย รถคันนี้เวลาชาร์จปกตินะครับ จะใช้เวลากี่ชั่วโมงครับ ถ้าชาร์จด้วย AC
ถ้าเกิดชาร์จด้วย AC ถ้าเกิดแบตเหลือน้อยสุดใช้เวลาในการชาร์จประมาณ 6 ชั่วโมงนะครับแต่ถ้าเกิดแบตอยู่ที่เปอร์เซ็นต์ในของแบตเตอรี่นะครับ บางทีก็ไม่ถึง 6 ชั่วโมงนะครับถ้าเกิดแบตเหลือเยอะเหลือเยอะอยู่ก็ชาร์จแป๊บเดียวนะครับก็เต็มนะครับ
แล้วอย่างนี้รถคันนี้วิ่งได้กี่ร้อยกิโลครับ ต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง
การชาร์จหนึ่งครั้งวิ่งได้ประมาณ200 กิโลเมตรนะครับผม การชาร์จนะครับต่อหนึ่งชาร์จนะครับ
อ๋อ
ส่วนอัตราความเร็วสูงสุดนะครับอยู่ที่105นะครับหรือว่า105นะครับกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
อ๋อ
ครับ
ส่วนที่เป็น2ประตูนี่ก็เหมือนกันใช่ไหมครับ ระยะชาร์จเท่ากันใช่ไหมครับ
ใช่ครับระยะชาร์จก็ใกล้เคียงกันครับประมาณนั้น
อ๋อ ก็ขับนุ่มนวลดีนะครับ
ครับผม
โอเค เดี๋ยวเราจะลองถอยจอดนะครับ
ครับผมการถอยก็มีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้นะครับแล้วก็มีกล้องมองหลังนะครับตัวนี้ถ้าเกิดใกล้ชิด หรือว่าจะชนอะไรหรือว่า ใกล้ชิดอะไรนะครับตัวนี้จะแจ้งเตือน ทันทีนะครับ จะมีเซ็นเซอร์ ด้านหลังอยู่นะครับ
กล้องก็มองพอใช้ได้นะครับ
กล้องชัดแจ๋วเลยดูครับ <laughs> นี่ กล้องก็ ยาว
อ๋อ นุ่มนวล โอเค ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวผมไป
ครับผม
ดูกันที่โชว์รูมอีกครั้งหนึ่ง
ไปครับ
สำหรับ Volt City EV ของเรานะคะ มีทั้งหมด 2 รุ่นค่ะ เป็น 44 และ 42 นะคะ สีก็จะมีทั้งหมดนะคะ 44 6 สีค่ะ มี Cream Coke นะคะ Gentle Green Ruby Red นะคะ Peach Pink Wisdom White Spark Silver นะคะสำหรับ 42 ค่ะ ก็จะมีสีทั้งหมด 5 สีนะคะ ยกเว้น Spark Silver ที่จะไม่มีในรุ่น 42 เท่านั้นค่ะสำหรับเงื่อนไขรับประกันหลังการขายนะคะ เรารับประกันที่ตัวรถและแบตเตอรี่ 5 ปีหรือ 120,000 โลค่ะ พร้อมทั้ง ค่าบริการนะคะ หลังการจำหน่าย 2 ปีค่ะ
ครับ
สำหรับจุดเด่นของ Volt ของเรานะคะ ก็เป็นรถไฟฟ้านะคะไซส์เล็กค่ะ city car ที่ทุกคนสามารถจับต้องได้นะคะ ในราคาที่น่ารักค่ะ แล้วก็มี การดูแลรักษาที่ไม่ยุ่งยากเนื่องจากเป็นรถไฟฟ้านะคะ สามารถเสียบชาร์จกับไฟบ้านได้เลย โดยที่ไม่ต้องดัดแปลง ค่ะสำหรับท่านที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ call center ของเรานะคะ 1143099 ค่ะ หรือติดตามข้อมูลข่าวสารได้ที่เพจ Volt City EV นะคะ เรียนเชิญทุกท่านนะคะ เข้ามาสัมผัสประสบการณ์ใหม่กับ Volt City EV ได้เลยค่ะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ